ของขบวนการเสรีไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อปี 2488 นะครับ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมหลังจากที่ญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกประเทศไทยแล้วนะครับ ในคืนวันนั้นนั่นเอง เย็นวันนั้นที่ บ้านท่านอาจารย์ปรีดี พนมยงค์ได้มีการ รวมตัวกันของผู้ที่รักชาติส่วนหนึ่ง เช่นหลวงบรรณกรโกวิท หลวงเดชชาติ วงศ์วรูลนายวิจิตร ลุลิตานนท์ นายเตียงสิริขันธ์ นายทวินพดุลเป็นต้นนะครับ ท่านเหล่านี้ได้ปรึกษาหารือร่วมกันและได้ก่อตั้งองค์กรต่อต้านญี่ปุ่น มีภารกิจที่จะต้องปฏิบัติสองด้านคือหนึ่งต่อต้านญี่ปุ่นผู้ลุกลานโดยพลังของคนไทยผู้รักชาติและร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร คือประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเป็นต้น 2 ปฏิบัติการเพื่อให้สัมพันธมิตรรับรองว่าเจตนาคนนะครับ แล้วก็ได้เคลื่อนไหวทำการอย่างต่อเนื่องจนเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม มีท่านอาจารย์ปรีดีกับคณะผู้บริหารเสรีไทยประชุมอยู่ทั้งที่ทำเนียบท่าช้างแล้วก็ที่ตึกโดมมหาลัยธรรมศาสตร์เป็นภาพปรากฏอยู่ทางด้านนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นจะเป็นการ ฝึกพลพรรคเสรีไทยแล้วก็เสรีไทยปฏิบัติการอยู่ในต่างประเทศนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาต่างๆของเสรีไทยนะครับ ที่ทำหรือในนามของครับ เรามุ่งจะทำหน้าที่ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทย ซึ่งจะต้องสนองคุณชาติ เราทั้งหลายไม่ได้มุ่งหวังทวงเอาตำแหน่งในราชการมาเป็นรางวัลตอบแทน การกระทำทั้งหลายไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ของบุคคลหรือหมู่ของคนไทยทั้งมวล ขอให้คนไทยทั้งมวลเสวยความสุขความสำราญในสันติภาพอันถาวร
October the 14th, and also the Free Thai activity a long time ago. The project started on this auspicious day.
ในนาม
ด้วยความสำนึกทางประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดำเนินโครงการกำแพงประวัติศาสตร์เพื่อบอกเล่าบทบาทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอกราชของประเทศชาติในรอบ 70 ปีกว่าที่ผ่านมาวันนี้ในโอกาส 60 ปีวันสันติภาพไทยเป็นนิมิตหมายดีในการเปิดประติมานุสรณ์ธรรมศาสตร์กับขบวนการเสรีไทย พวกเราที่มาชุมนุมกันณที่นี้มาด้วยจุดพลาดในยาม ถูกรุกราจากกองทัพญี่ปุ่นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งการต่อสู้นี้ทำให้ประเทศชาติไม่ต้องตกอยู่ในสถานะผู้แพ้สงคราม หวังว่าปฏิมานุสรณ์นี้จะปลูกเสรีไทยให้คงอยู่คู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ลำดับต่อไปนะคะจะเรียนเชิญท่านผู้หญิง เปิดปฏิมานุสรณ์นะคะโดยตัดริบบิ้น และเราจะมีดอกไม้ ก้อนหินสีขาวรวมทั้งดอกกุหลาบสีแดงนะคะเพื่อ
กราบเรียนเชิญเสรีไทยอดีตเสรีไทยทายาทนะครับเชิญมาเป็นสักขีพยานด้านหลังนี้เลยครับกราบเรียนเชิญทุกท่าน ขอเชิญสื่อมวลชนนะครับด้านที่ผมยืนนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูป เสรีไทยทั้งหมดนะครับ ขอเชิญเป็นสักขีพยานแล้วก็ยืนในกลุ่มเลยครับเชิญข้างในเลยครับ เชิญเลยครับ
ภาษาอังกฤษว่า peace นะคะและจะมีดอกไม้สีเหลืองและสีขาวแทนความบริสุทธิ์สดชื่นนะคะเพื่อให้กระบวนการสันติภาพยั่งยืนตลอดไป
ณ บัดนี้ถือว่าเป็น ร่วมมาเป็นสักขีพยานและเข้ากลุ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกับ เสรีไทยทั้งหมดนะครับ ประเทศชาติเพื่อความ ไพบูลย์ของแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ของการเปิด ประติมากรรมธรรมศาสตร์กับขบวนการเสรีไทย กราบเรียนเชิญ ทูตานุทูตร่วมวางดอกไม้ แล้วก็หิน
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ นำดอกกุหลาบแดงไปวางตรงตัวอักษรที่ปรากฏว่าคำว่า peace ซึ่งแปลว่าสันติภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครศาสนาใดขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ วันนี้คือวันแห่งสันติภาพนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มาถึงบริเวณงานแล้วขอเชิญวางช่อดอกไม้ วางช่อดอกกุหลาบสีแดง เป็นอุดมคติร่วมกันในการจัดงานในวันนี้ เรายังใฝ่หาสันติภาพให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่เราจะต้องอยู่อาศัยร่วมกันตลอดไปนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานของเรา
ดนตรีที่บรรเลงอยู่นี้นะคะคือดนตรีจากคนไทย สันติสุข ช่วยกันเติมเต็มสันติภาพให้เต็มนะคะคำว่า peace นะคะยังปรากฏอยู่นะคะช่วยกันเติมสีแดงให้เต็มสันติภาพ วันนี้นะคะในโลกของเรายังมีสงครามอยู่มากมายเราคงไม่ต้องการสงครามที่รุกรานนะคะในอดีตเสรีไทยเคยต่อสู้ด้วยสงครามที่เป็นธรรมไม่ใช่สงครามของฝ่ายอธรรมนะคะในที่สุดเราจึงไม่ตกเป็นผู้แพ้ในสงคราม
เกียรติที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับกรุณาหยุดที่บริเวณงานนี้แล้วก็ช่วยกันเติมเต็มคำว่าสันติจงมารำลึกรื้อฟื้นถึงความหลังว่าเราเริ่มต้นมีสันติภาพแปลว่าสันติภาพเติมความ สงบสันติสุขของโลกเรานะ
เชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยครับ วันนี้เป็นประวัติศาสตร์สำคัญหน้าหนึ่งของชาติไทย วันสันติภาพไทย
Ceremony of the exhibition, the 60th year of Thai Peace Day, by Dr. Kantathi Suphamongkhon, Minister of Foreign Affairs. First of all, Mrs. Prapaipan Jarutawi, the director of the library. Start with the religious ceremonies by the Buddhist ceremony, followed by Islam, and then ended up by Christian ceremony. And then Professor Dr. Surapon Nitikraipot, Director of Thammasat University, will report about the reasons and organization of the 60th Thai Peace Day. And then Dr. Pokin Polokun, the President of the National Assembly, as the chairman of the organizing committee, will give the address and give
ประมาณ4ขอโทษค่ะ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนะคะพนักนโยบายของรัฐบาล
ทางนั้นเขาถวายหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็หมดแล้ว ต่อไปเป็นพิธีการทางศาสนาคริสต์นะครับนำโดยท่านบาทหลวงเฉลิมกิจมงคล
อเมริกา ซึ่งนับว่าเป็นปรปักษ์ต่อสหประชาชาติ เป็นการกระทำผิดจากเจตจำนง
แข่งงานสองประการดังกล่าว ตามหลักทางประวัติศาสตร์แล้ว ญี่ปุ่นไม่บีบบังคับรัฐบาลไทยประกาศสงคราม